เบิ่งผัวเขามา
แม่นแม่น
หาผัวเขามาแล้วเอิ้นเด้อส่งส่งสิกเด้อ
สิไป ได้การได้การครับ
ดีละเราสิได้คุยได้จากันกับพ่ออีแม่จังได๋แต่ป๋าผัวมากะหลายมือหลายหนึ่งมือสองมือสาม
ไป
ป๋ามาหลายมือดูดิไอ้จาน
หลายมือแล้วเป็นบ่
หลายมือแล้วแล้วก็เข้าใจกันแล้วว่าจังไดแม่นไอ้เสี่ยงมากพิมพ์ผ้าก็บอกกลับไปสั่งแม่ยา เว้ากันดีๆโลดเฮา
พิมพ์เอ้ยพิมพ์
เว้ามาเว้ามา
ป่าผัวมาบ่พอเมื่อสั่งมาคือสิถามแต่ง
วิมันหลายมือแล้วแต่มาอยู่นี่
แม่นอยู่ดอกเรื่องความแดงบ่ทันเศร้าเกียดแขนไผกะเว้าดอกดังนาง
แม่นเป็นจังได้พิมพ์ผ้ากับบอเศร้าแขนเศร้าเขียดพิมพ์ผ้าบอได้อ่อนซ่อนสะอื่นสะอ่อนอีกแล้วหันไปยาสิเป็น
จริงหรือบ่ ว่าพิมพ์เป็นแม่ห่างหรือเพียงยางหันหลังกลับ
วีห้างแน่นอนป่ามาแล้วคนจะอีพิมพ์
บ่าวผีจานบ่ทันอาสารับบ่เสียใจยานพิมพ์ตม
คันพิมพ์ต้มพิมพ์ผ้าสิมาอยู่เฮือนน้ำไอทิศจังใดพิมพ์ผ้าสิมาอยู่เห็นอย่างคือมันไปอยู่น้ำเมียกับป่ามาแล้วมันก็เป็นจังสี่ตัวกับมาอยู่เฮือนเจ้าของตัว
มันกะละ มันกะลาบกะจือที่พิมพ์เห็นว่ากะได
จืออีหยังดาบอีหยังดาบอีหยังจืออีหยังพี่จัด
พิมพ์เอ้ยพิมพ์ ตกขี้ตมจานเคยตกมาแล้วแต่สาวพิมพ์ไปแซวทั้งอายได้บวชอยู่
อันนั้นมันความเก่าความหลังจังสิเว่าขึ้นมาอีตีแตกอีหยังไอ้จา
เป็นคือเก่าอายบ่สู่เธอวางสู่ได้ซ้ำใด
น ได้จนว่าพิมพ์ผ้ามาอยู่เฮือนหลังเก่ากับอายว่าได้อ่อนซ่อนไปอยู่น้ำมยาเลย
ผัวมาเอิ้นยานแต่แลนไทยในทิมสู่ไม่ให้อกหัก
เสียใจคนจะอีพิมพ์
ยานอายตายน้ำความหักสักกะเส้นแดดิน
ได้บอกกับพี่จานเราพิมพ์ผ้าบ่เปลี่ยนใจดิพี่จาน
มือถือสากปากถือศีล
ใจนั่นตรงแม่
พี่จันใช้ไอ้บ่สวยรอดูผัวเจ้าก่อน
สิไปล่อเมืองเล่าเห็นสิไปล่อเมืองเล่ายังไม่เล่ามากพี่ป้าก็บ่สนใจเล่าให้เราไปอยู่น้ำแม่แล้วเราฟังความแม่อยู่น้ำแม่นอนน้ำแม่บ่แต่บ่นอนน้ำพี่ผ้าคนจังพี่ผ้าป่ามาแล้วบ่อ่อนซ่อนสะอื่นสะอ่อนคันตัดสินใจมาแล้วตัดสินใจบ่แม่นบ่ตัด
มักใจเด้ พิมพ์เอ้ยพิมพ์ ป่าผัวมาแน่นอนพี่เสียเอาแท้แท
อีห้ลีดิอีหลีดิ
แม่นดำ แหล
มันบ่ดำมันบ่แหล่มันมีแต่เป็นสีชมพู
พี่เก่าเงาซึมซึม
อีหลีดิ เออ อย่ามาโมเล่นกับพิมพ์ผ้าเด้ออย่ามาโมเล่นกับพิมพ์ผ้าเด้อ
โอ้ยป้าบ่ป้าสิมาเมียน
ป้าแล้วป้าแล้วป้าแล้ว
อีหลีเด้อ
พิมพ์ผ้าบ่ได้โมเล่นเด้อ
ขันเจ้าตัวข่อยเด้
อุ้ยพิมพ์ผ้าให้เจ้าว่าอีหยังก็ได้แต่ว่าคันพิจารว่าเสียหัวแล้วเอากระดองหลายปานใดเอาเอาพิมพ์ผ้า
เลี้ยงคาดองงวดก่อนไอ้ก็ให้มาแล้วสองล้านเอาไปอีกยักห้าล้านไป
เก้าดีสิบดีซะพิมพ์ผ้าว่า
เอาสิบล้าน
บัวละจะเก้าหมื่นเก้าเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทซะเก้าดีสิบดีเฮ้ยแม่เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าดีสิบดีพิมพ์ผ้าถือจังสี่ดิ
ว้าย แสดงว่าฮักอ้ายหลายเนาะนี่เนาะ
อุ้ยหาไก่จานหลายตัว
เอาเงินล้านให้ยังบ่เอาเนาะ
อุ้ยมันล้านหน้าล้านหลังพิมพ์ผ้าบ่มักพิมพ์ผ้ามาเก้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 า เก้าดีสิบดีเด้อ
เอาจากไหนว่าจากไหนว่ากัน ย้อนว่าคมหักคมแพง
อีหลีดิ
พิมพ์ ให้เจ้าเตรียมไว้เลยเด้อ
มือเก้าคำเด้อ
มือเก้าคำ
เอาผู้เฒ่ามาเก้าคนก่อน
เก้าคนก่อน
เอากระเทยมาเก้าคนก่อน
กระเทยเอาพร้อม
เด็กน้อย กระเทยพร้อม อย่าลืมเด้อเก้าดีสิบดีเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าสตางค์
เก้าสิบเก้าบาท ตาต่างโอ้ย
จือไว้เด้อพิมพ์ผ้ามักจังสั่น
น้ำใจเจ้ามาสวยมางามแต่เนาะพิมพ์เอ้ย
อย่าลืมเด้อพี่จานอย่าลืมเด้อ
จีบ่ลืมเด้อ
อย่าลืมพิมพ์ผ้าเด้อขันเบากันแล้ว
พิมพ์จ๋า
ว่าจังไดพี่จาน
เตรียมตัวไว้ เตรียมตัวรอรับขันหมาก
ออกจังสั่น
เตรียมตัวรอรับถอเท่ารับแจเดี๋ยวพี่จานที่มาเด้อ
อืม
หากเด้อพิมพ์จ๋า
อย่าลืมเด้อเอาเจ้าสีนัดไปอีกจักมือ
เอาไปอีกจักสองสามมือพ่อได้บอกเขาบอกแกได้บ่
สอง สองสามมือเด้ออย่าลืมเด้อเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าสตางค์
อ่า
จังไหนพิมพ์ผ้ากับบอนซ่อนไอเสียงอย่าลืมเด้ออย่าลืมใส่แท้
พิมพ์
เอา เสียงผู้ใดมาอีกบาทที่นี่
โอ้ย
หมาเฮาอี
อาจารย์อาจารย์
พิมพ์
หมาเฮาผู้ใดมาล่ะคะนี่
ว้า
พิมพ์
ฮะ
เสียงคุณได้นี่
คุณผู้ใดคือจังเสียงมาทางหลังเฮือนอีเม
จังว่าว่านี่แหล้ว บ่เป็นผัวเจ้ามาติ
พิมพ์
โอ้ยเราสิมาอีหยังเป็นเรามาพิมพ์ผ้ากับบ่เมื่อน้ำเล่าดอกพี่จ๋าเจ้าอย่าลืมสัญญาดิ
พิมพ์ เจ้าอย่าลืมสัญญาเด้อ
เอาเจ้าก็อย่าลืม
ถ้าผัวเจ้ามาข่อยเอาตัวรอดไปก่อนเด้อพิมพ์เด้อ
เอาเจ้ามาสิโง่แท้ทาคุยกับ
ข่อยบ่ได้งูแต่ว่าข่อยเกรงใจ
เจ้าอย่าลืมสัญญาเด้อสามมือเด้อเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าสตางค์
พิมพ์ พี่บ่ลืมเด้อ ตัวเงียนกันเด้อพิมพ์
เจ้าอย่า
จุด
พิมพ์ เห็นแต่หลังไวๆ เบิ่ง แต่ทั้งหลังกับคือคือจานท้องดีแท้จานท้องดีมาอย่าง
เอา แม่มึงตายแล้วมึงจากมาให้กูถามมึงในบักเสี้ยงให้กูถามมึงไง
เฮ้ย
มันว่าแม่น จานท้องดีเป็นวาวด้วยนะผัวนี่นะผัวไอ้พิมพ์เนี่ยเอากันแล้วเอากันแล้วตกลงกันแล้วมาทางไหนเมื่อทางนั้นเสีย
<laughs>
ยังให้คอยได้บอกน้ำเจ้าใหญ่กูกูขันกูกูแล้วก็แวงว่ากูศูนย์
โอ้ยบัดสิว่า
แม่มึงตายแล้วมึงจังน้ำกูมามึงเคยได้จังไหนให้กูมึงจำใส่กระหมองมึงว่าโคตรน้ำมาเมื่อก่อนกูมึงไล่ออกมัดขี่ทุกขี่ยากไอ้ที่ตกตาไอ้กูเป็นหมูเป็นหมาเคยประขอกันอยู่มันมึงเอาตลอดมึงเมื่อเลยมึงเมื่อเลย
โอ้ยอย่าบอก โอ้ยก็จะสิเป็นไห้ไรสูเขาแห้งคิดฮอดเจ้าของแม่
วิตายทำไมเศร้าสีกูสิไปเมื่อนอนยังมาบอกลำดีแล้วได้กูจะเข้าไปนอนน้ำลูกน้ำเต่ากูกูบอนซ่อนทางอื่นสะอ่อนเด้อ
เอ
มาทางไหนเมื่อทางนั้น
คือว่าอ่อนซ่อนก็จะเป็นนอนน้ำลูกน้ำเต้า
เฮ้ยอย่ามาอีซีเอ็มซิมเด้ออย่ามาอีซีเอ็มซิมเมื่อ
เย้ เด้อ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 
เมื่อ อย่ามาดอยๆเด็กๆคนอย่างนี้พี่อ่อนซ่อนแล้วเลิกขึ้นเลิกเข้าใจบ่
ปากโกรธแต่คิดถึงนะนี่หว่า
อ๋ออ่อนซ่อนเด้อกูบ่ใส่แพ้สาธิตกันแล้วกัน เธอเจ็บแล้วจำ
<laughs> เดี๋ยวก่อนพิมพาน้องสิไปนอนฟังอายโอ้ ก่อน
มีหยังสิมาเบาคนอย่างอีพี่บ่อยากรับฟัง
ลานางเอ๋ยบ่คือทอดบ่มาวอนแหงอยากอายอยู่แล้วกะทนสู่สู่ห่างมา
อยากอายก็ตายแต่ว่าตายก็เมื่อหาแม่เจ้าสะแม่ที่มาเว้าอย่างอยู่เฮือนผู้อื่น
เขาคิดฮอดเจ้าของเนาะ
ไม่ต้องมาทำเป็นคิดฮอด ต้องเป็นคิดฮอดคิดว่าเนี่ยไรเมียนี่
พี่เสียงนี้เมียทำผิดทอฟ้าบอกเคยว่าให้ผิดใจ
ว่าผิดใจแต่ด่าไม่นบ่ด่าด่าปานหมา
มานั่งมามากลับไปเฮือนเฮาโอ้ยโอ้ยให้สวงเศร้าอารมณ์แขน
บ่เป็นเฮือนพิมพ์ผ้าเฮือนเจ้ากับแม่ กูบ่มีสิทธิ์
สู้ไม่มาควงแขนเขาสิสั่งลูกสาวลาลาตีนางเดอายโอว่า
เขาสิสั่งจังใด ไอ้จานแล้วหักแม่ก็ต้องหักลูก
บือ
คนมันหักแม่มันต้องหักลูกหักลูกก็ต้องหักแม่
คนมันหักแม่มันต้องหักลูก มันบ่จริงนะเธอ
ไปยังกันจริงคนพวกมันแม่นี่ไอ้จานทุกดีแล้วบ่เป็นอย่าง
ส่วนมากเห็นมาน่ะบอกเขาหักเอาแต่แม่ลูกมิตรเขาเตะถิ่มเด้อ
เขาว่าแต่อันนี้คันเขาว่าหักอีพิมพ์จริงเราเอาเมียแล้วอันนี้เรายังรออีพิมพ์อยู่ไอ้จาน
ลานางเอ้ยสาอย่างนอเท่าแม่ยาเพิ่นว่าแล้วกะแล้วอย่ามีแป้วต่อกันนะนาง
ว่าเคยแล้วจักเถื่อว่าเคยแล้วจักเถื่อเราเว่าตลอดเฮ็ดกับเขาให้อยู่ให้กินเฮ็ดเข้มมาจังเฮ็ดจังว่าเข้มเฮ็ดมาแซ่บบ่นวกกับว่าไปเที่ยวไปรอบไปยามพี่น้องกันดาว่าข่อยไปหาเติ้งจังสันจังสี่ข่อยบ่แม่นหมาข่อยเป็นคน ข่อยจำตลอดว่าแม่เจ้าเอาหยังกลับขึ้นเมื่อ
ลานางเอ้ย
เคกูนี่
บอก ฮะ
เคกูนี่
โอ้ยอย่าว่าจังสันจังสี่ต่อสู บอกพี่มาขอโทษเธอกับพ้องนั้นอย่าหวาดวันว่าเล่าสั่ง
มัดตอนนั้นแม่เจ้า
ไปซาอย่างเล่าจ๋าบอสาโอ้ยก็เลยแล้ว
ซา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 เป็นตาซาก่อยซีซากูซีซา
สั่งปานใดให้เห็นใจผัวแก้วผู้นำมาอวยวอนโอ้นี่เอียว
เจ้ามาต้องมาสมมุติมาว่อนมาแว่นก่อนมิแต่ขอเจ้าพัวไหมจะมาเบา
เมียพี่เอ๋ย พิษเถื่อเดียวอย่าโกรธแค้นโอ้ยแฟน อาย
เธอเดี๋ยวกูแห้งศูนย์หลายกูจะบอกเลยเธอเดี๋ยวกูแห้งศูนย์หลาย
ไอ อ่อนลง อุ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ย เมียบักอา อาย
เศร้าเป็นเมียบักเสียงแล้ว
โอ้ยอย่าว่าตัวสูเขายังคิดว่าเจ้าของกินกับบ่ได้นอนกับบ่หลับพุ่นเด้เดี๋ยวนี้
ตายรอดสิบอกมึงได้บักเสียงอย่าให้กูได้กลัวคันแม่มึงตายมึงจังกลับมาคุยกันอีพิมพ์คันแม่มึงว่าตายมึงอย่ามาคุยเศร้าเลิกกันกูสิไปนอน
เอาละเอาละวิเศร้าเขียดเศร้าขมถ่ออุตส่าห์มาน้ำงอเลยเด้นี่นะ
เสียแต่กูสิไปนอนมึงก็ต้องมาเล่าเรื่องนี้จบเลยจบเลยคนไหนพิมพ์อ่อนซ่อน
โอ้ยอีหาต่ำตับต่ำปอดมึงเอ้ย
คันว่าแม่
มึงไปเลย กูอุตส่าห์มาน้ำงอมึงแล้วนะไปเลยมึงจะได้ประจานท้องดีมึงก็ไป
คันว่าแม่มึงนี่
มึงเอาเลยมึงจะได้ผัวไหมมึงเอาเลยผู้ยิ่งในโลกมืดบ่อยากกูหาเอาไม่ก็ได้
เสียงแม่แตนจัง เสียงจ้ะเสียง
หนีเลยอีหานี่ก็ได้
อ้าว
สันดานหมานี่
โอ้ย เอา
ลูกหมาชัดๆนี่มึงนี่
เอาเป็นจังสัน
นี่มันละแม่รักษาแม่กับบุกุมปล่อยให้มันเล่นเบาอยากได้หลายแม่นบอพอไหมอยากได้หลายแม่นบอ บักจานท้องดีนะมึงอยากได้หลายแม่นบอ
บ่ตุกกูขึ้นหอดมึงว่าฉัน
ปาดทอ
มันมาหอดก็ได้มาตีลูกจังซี่
ปาดทอ ไป นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป มึงไปเอิ้นบักจานท้องดีว่าพอ มึงอย่ามาเอิ้นกูนี่ว่าพออีลูกหมาให้มันตายอยู่นี่
เว้ย
บักพ่อหมา
แต่แต่เมียเจ้าของยังรักษาบ่กลุ่มจะมาด่าลูกด่าเต้าจังใด
เอา เป็นจังซี่
เฮ้อ ให้จะไปรักษากลุ่มเนาะรักษาแม่น่ะ
บ่มีผู้ใดอยู่บ่มีผู้ใดอยู่เฮียนอยู่ซ่านจะคน
เออ
โอกาสดี
เออไปไปปลุกเอาน้อง
อีเปลี่ยนไปปลุกเอาหลานเร็วๆว่าต้องอยู่จะคนเฮียนหลังนี่
สุดถากูอยู่นี่เด้อจะข้าวสักก่อน
รักไปหาแม่ยาเลย
รักตอนนกกูหิวเข่าวจ้อยๆอยู่
ปากกหิวคือกัน
ลาลามาแล้วเร็วเร็วออกไปหา
เร็วเร็วแลนแลน
มามาออกมาทุกคนเร็ว
อย่าอย่างแห้ง
คบไปคบไป
อย่าอย่างแห้งแม่สูสิตื่น
อีแม่สิตื่น ครบแล้ว
เอาบักต้าดิ
บักตาดิ ฮะ
บักต้ามันไปอยู่น้ำหลวงปู่อยู่วัดพุ่นตีเออพอดีแล้วเอาไปลัดเอามันอยู่วัดเนาะ
ไปไปทั้งไปปลุกเอามัน
เลยสิพาลักไปหาแม่ยา
เออมันไป ไปขอเขามัน
อย่าเบาแห้งอย่าปากดังไป จะขอเตือนเพื่อนเอ๋ยเคยหรือไม่พ่อแม่คือดวงใจให้เราหวังฟังฉันกล่าวเล่าไป จงได้ฟังพอยับยั้งความคิด ที่บิดเบือนเตือนวัยรุ่นกำลังเรียนที่เขียนอ่านพ่อแม่นั้นเอ็นดู อยู่เสมอหาทรัพย์สินเงินทองมา ปลนเปลือมาบำเรอให้ลูกเรียนขีดเขียนการอ่านพ่อแม่คือพรหมทองของชีวิตช่วยชี้ทิศช่วยชี้ทางให้สร้างสรรค์
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ให้ความรักให้ความรู้ชูชีวันลูกคนมันกตัญญูรู้แทนคุณอย่ามัววุ่นในกายเข้าในจิตใครควรคิดให้ดีพี่น้องเอ๋ยอันความรักหากหนักใจทำไมเคยไม่ลาเลยอย่าไปลองของที่เลวเห็นเหวลึกอย่านึกว่าเหวมันตื้นเห็นเหวรื่นอย่าขนองลองผักใสตกเหวหินปีนป่ายหมายถึงตายตกเหวรักลำบากใจกายอาดุลเอาบุญคุณพ่อแม่ตั้งยึดฟังจิตเออ เออ เออ เอาบุญคุณพ่อแม่ตั้งยึดฟังจิตใครควรคิดถึงคุณพ่อแม่สอนอยู่ไกลๆให้คำนึงใจอาวรณ์พ่อแม่ห่วงอาทรถึงลูกตนอย่าให้คนตราหน้าว่าลูกชั่วอย่าเมามัวในกามอย่าทำถึงยาเสพติดทุกอย่างให้คำนึงให้หวนถึงคุณพ่อแม่ ของแก เออ
เรามาบ้านนี้ผู้ฟังเอ๋ย หันมาบ้านบอนขอนก่อนกาลมันสมอง มาแล้วเด้อ สาวสวัยเสียงทอง ได้กาลกอง เข้ามาแล้ว แถวทั้งใดเขากะหูแถวผาภูเขากาซา คุณสินชัยน้ำมา เสนอญาติพี่น้องอยู่ทางใต้ได้เบิ่งดู สำหรับในมือนี้หอดวางบูกาสิบูแล้วแต่มูสิพาเป็น ขอแน่เด้อ ขอเปอร์เซ็นต์แรงใจ จากมีดแฟนอยู่ทาง ตายเอง และตามศรัทธาขอไป ไหว้ลำในเรื่องพุทธองค์ลงชัยชาติโอ้ยคุณแม่มีแต่หัวนักปราชญ์มาฟังลำมือนี้สิดีให้บ่อนซ้ำใด แล้วส่วนตัวฉัน สอบอันดับยังบ่ได้ยังตกหมู่ด้านคำกลอน ในคำสอนคติธรรม ยังอ่อนเยาว์เด้อคำ รู้ ฉันเป็นศิษย์ของครูท่านใจหวานอยู่ทางกำสารคามกำเขตทิล แล้วส่วนตัวฉัน กาลสินเดอบอลบาน อยู่ทาง กาม เออเออเออ แก้วผู้ไทย อยู่ทางบ้าน แก้วผู้ไทยละใสลงเลิง โอ้ย เออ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  เออลานา พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อีพิมพา มันพาลูกพาเต่ามันกลับขึ้นเมื่อบานเมื่อซอง ยายบัวสีบ่เป็นแต่อยู่ดอกเด้อเหงากะเหงาขึ้นหอดเขาซะเหลือเกิน ตั้งแต่ลูกหลานกลับขึ้นเมื่อเวียกอีหยังก็อยู่ในนี่เอาเบิดนับไปตั้งแต่ล้างถ้วยล้างจานกวดเฮือนกวดซ่าน แต่ว่ากินหอดคักก็กินหอดบักกีตาผู้น้อยจากว่าได้สิกินข้าวกินน้ำมือบอดอก แต่ว่ากะสร้างมันดอกกะสิไว้ใจให้อีเอ็นกับอีแปนนั่นล่ะคือสิบ่ถิ่มลูกถิ่มหลานดอกแต่ว่ากะสร้างเอาหาเขาดอกว่าเขาเมื่อนำแม่เขาคิดฮอดป่านใด กะสิอดเอาคิดย่านลูกย่านหลานคือแม่มันคักโอ้ยโอ้ยโอ้ยคอยสิเฮ็ดจังใดดีเนาะชีวิตผู้เฒ่านี่เนาะ
ยา
ไม่ยา
ยา แม่ ต้องคอยหิวข้าว
ซอยตุกข่อยเนี่ย
เอา เอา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 
ยาอย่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 า
สู้กันมาปันใดเหรอสู้กันมาจังใดเนี่ยเหรอเหรอ
กะคิดหอดแม่ยาเนาะ
เออเออสู้มาจังใดนี่บักกีตา
ทุกข่อยหนีมาสิมาอยู่น้ำเจ้า
เออ เฮ้ ยสูเว้าผิดบ่
อยู่เบิดหนีแล้ว
อีเอ็น
เออ
อีแปน สูจำได้บ่ ลาตีเอ้ย บักกีตากูสิหายมันดีบ่วะหายตัวเนาะสูเนาะ เอ็นเอ้ย
แม่นหยางบัด
จังสี่จังสี่จังสี่
จังไหนจังไหน
อีบัวสีบ่มีดอกเด้อนาลูกนาล้านสิเป็นแบบนี้นะ
อ้าว
กูบ่มี
อาจจะคือว่ามาทั่วคักแท้
กูบ่มี ว้าย อีหยังนี่
เติมเหยียบขี้ไก่ป้อพ่อผู้แล้ว
ญามึงเด้อญามึงเด้อสูมาทางใดเมื่อทางนั้นเลยคนจังสูน่ะราตีเอ้ย คนจังมึงนี่พวกมึงนี่พวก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 จังสิ ไป
ยา
อ้าลูกพระเต่า ว้าน้องพระนุ่ง ว้ายอาจับจับจำก่อน
ยายตัวนางอยู่นะ
กูว่ามันเป็นแต่โคตรแม่สูผ่านมาเป็นหอด
สิโพดสิโพดแท้
ยายตัวนางอยู่
สู
ตู้
นะแม่
บ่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 ไปไปพากันเมื่อพากันเมื่อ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 เอาไปเอาไป
คอยหิวเขาเนี่ย ปัดหมาหน่อยมันหิวเข่า
ไป นี่กาสร้าง
ยาย ตัวนางหิวเง
โอ้ย
ลาเต
า
มึงจำไว้นะก่อนมึงสิไปมึงบ่เห็นหัวยามึงไปพาน้องกลับคืนเมื่ออีนี่คือกันอีนี่คือกันอีนี่คือกันเอ๊ะเลย นั่นมึง
ไม่ไป
มึงสิบ่ไปบาเตีย โอ้
บ่ไปบ่ไป
ย
ตัวนางไม่อยากไปแม่ให้ไปเนี่ย
เอ้ ยสันดานมันบ่ดีนี่ตัว มึงสิคิดว่าหยาหยาบักน้อยน้อยนี่คือกันมึงมาซ้ำอ่อยหยามึงสิกูบ่มีดอกหยาคือจังมูสูนี่ไปเอ้ย
ยานาง เอ๋ย
หาย
คือมาเบาจังสี คือมาเบาจังสีสังหายนี้ เหลือได้ลาน
พี่กูดี
ยา
อย่ามาเกาะสินกู
ความเป็นจริง
มึงเป็นหยังความเป็นจริงเว้ามาก่อนนะ
บ่อยากไก่เฮือนซานอีแม่เพิ่นนำปล่อย
อีนี่คือกัน
ไปคิดฮอดเจ้าละ
สั่งมันดาลานเจ้า อย่าอย่าเอาไปทิ้ง
เป็นหยังกูสิมาหลายคนตัว
เห็นว่าดำเข้มมี
อย่ามาเกาะอย่ามาเกาะเปื้อนเสน่ห์จังไร
อย่าอย่าเฝ้าโนเหยียบเยิ้ม
มาจับตีนกูแต่เนาะ มีสปริงบ่เนาะตีนกูนี่เนาะ
ตีโลดตีทุกคอยโลด
อย่านางเอ๋ย
แม่มึงผุนสิเอิ้นหาหยังหยา
ดำกระดำเข้ากำ เอาไปตำมาหนึ่งบ่มีได้ดอกเปลี่ยนสี
เอาอย่าเป็นให้ไร
เขียนอดยา
มึงมาต้องคิดหอดกูดอก มึงคิดโลดว่าคิดหอดกูแล้วมึงสิผิดหวัง
เขียนอดยาจังได้มาจังสี ยาไปตุลาคำนองอยู่น้ำเนี่ย
บ้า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 กูบ่เอาแล้วกูบ่มีลูกหลานจังมูสูนี่กูอยู่ผู้เดียวก็อยู่ได้เว้ย
จังได้มาจังสี ยาตีส่ง ลงเฮือนเด้อยาเด้อ
ฟากเงื่อนผู้แล้วฟากเงื่อนผู้แล้ว ซาดบ่ดีคือโคตรแม่มตน
ไป พอเดือนแม่นางตายทุกยากหลายอยู่ทางปุ่น
บ่ได้สแต็กเขา
อยากเขาก็ไม่ได้กินแม่ไม่เยอะ
อ่อนก็คือกัน
จะสุกหัวผมข่อยเคลื่อน
ได้
ยานางเอ๋
หนีไปนะหนีไปนะ
ยนางกับน้องอยู่น้ำเนี่ย
หนีไปนะนี่นะนี่นะสู้เอาบอนี่นี่
ตีรถ
เอาบอนี่เอาบอนี่
ตีรถต้องข่อยลืมก้อนลืมแส่แล้วล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยบักนี่
แม่ตีนางบ่เคยลืมคนเท่า
ขี่กูนี่ว่าวดีโพดคือโคตรแม่มึง
บ่เคยลืมคนเท่า
เอาบอนี่เอาบอนี่เหรอ
ความสัมพันธ์สองเฮา
ผู้ใดสิเอา เน่
อย่าอย่าเฝ้านอตาดส่ง
มาซ้ำอ่อยได้แม่มึงแท้ เหรอ บักนี่คือกันให้กูตีมึงบ่ดิเหรอ
จะตีตะ
อีตา
มันในหัวร้อน
อาจบางที สิได้อุปถากเจ้าบัดยามเท่าดอกแก่เกิน
ไปว่ากูสิเถ่า
ยามเจ็บป่วยยากก็สิได้เอิ้นเอิ้นใส่หาหลานเด้อยาเด้
เอ
อ
อเว้าผิดแล้วกูบ่เจ็บกูบ่เถ่ากูบ่ป่วย มึงหนีไปนะพาน้องพานุงหนีอีเอ็นคือกันอีแปนคือกันสูเป็นผู้ใหญ่ซื่อเอาบ่นี่เหรอ
ยามเจ้าป่วย
กูอดใจอยู่เนาะ
ไม่ยาย
นี่
ลูกขอเอาเงินตาน
นี่ นี่เอาบ่นี่
ไว้อยู่ดอมคือกี
กูมาสิอ่อนซ่อนกูมาสิอ่อนซ่อนมีแต่ไม่กวดกูสิฟาดใส่หัวสูนี่เหรอ
เสียงบ่ดี ปาทิม
ฟ้าทิมใส
สนิมกินในขาดไหม
เว้าดีแต่เอ็นมึงสอนมาจังสี่บอกเอ็น
แม่นความหลานอะไรเงี้ย
มึงสอนมันมาจังสี่
ไปละตอนเขาก็หิว
ยา บ่ลา จากสิไปตายใส่ แต่นางกับน้องไปตายใส่ไม่เยอะ
ตายใส่ก็ไปโลดไปใส่ก็ไปกูบ่ได้ห่วงแล้ว
เนี่ย
คือจังมึงนี่ก็เลี้ยงน้องได้ อีเอ็นคือกันอีแปนคือกันเบิ่งเอาดิ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่